สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สาม กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คอากาศของบ้านเราค่ะ ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พร้อมกับประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่หนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เมื่อวานนี้ที่ไหนฝนตกบ้างคะ รายงานได้เลยนะ วันนี้ค่ะ วันสุดท้ายที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่ ก่อนอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นค่ะ และพรุ่งนี้เตรียมตั้งรับฝนฟ้าคะนองค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์กันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยค่ะ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ และในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนก็ยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ และก็ระมัดระวังอันตรายนะคะ จากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณภาคเหนือตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง หก กุมภาพันธ์นะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่หนึ่งค่ะ ลงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ในช่วงวันที่ สี่ ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกค่ะ จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และแพร่ค่ะ มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ และหลังจากนั้นนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ในภาคเหนือตอนบนค่ะ สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสอง องศาเซลเซียส กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะ และก็ขอให้ประชาชนนะคะ ที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่านะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และสำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ อันหนึ่ง บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น อีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอุณหภูมิลดลงค่ะ จบพยากรณ์อากาศและประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งนะคะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย